สวัสดีค่ะบัคเสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
ค่ะลูกค้าค่ะวันนี้เรามาดูกางเกง Boxer ผู้ชายนะคะ เป็นงานเมกาล็อต ซี ไอ ค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะจำนวนตัวอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ตัวนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะ ประมาณ สามสิบสี่ บาทนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็น Boxer นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน Boxer นะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ หรือว่าขายแนวกางเกงอ่าชุดชั้นในอยู่แล้ว เสื้อยกยกทรงอยู่แล้ว หรือว่าขายแนว กางเกง Boxer อยู่แล้วแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมเลยนะคะ เพราะว่าหมวดนี้นะคะ มีแบบว่ามีรวมผ้ามาด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
มีทั้งเป็นผ้ายืดแล้วก็เป็นผ้าคอตตอนนะคะเมื่อกี้เจอไปเป็นฟุตค่ะ
ค่ะ
เจอไปเป็น
ค่ะ ฮาเน็ตค่ะ
อันนี้คืออะไรนะจำไม่ได้
อเมริกัน อ่ะ
American Eagle ป๊าดแป๊บเดียวเองลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ลืมแล้วเมื่อกี้อ่ะ American Eagle เหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณ
ค่ะ
สามสิบสี่ บาทต่อตัวค่ะ ลูกค้าค่ะใครที่สนใจสามารถ
อเมริกันอีเกิลค่ะ
ซี เอฟ ได้เลย ตัวนี้เป็นของทอมมี่ค่ะ
ปลา American Eagle เหมือนกันนะ
อ่าฮาเนตค่ะ ลูกค้าค่ะ
มีมาเลยนะคะคะคะมาอยู่ในนี้นะคะ
ฮาเนตค่ะ
ต้นทุน สามสิบเจ็ดบาทเท่านั้นลูกค้า
สามสิบสี่สามสิบสี่ฮาเนตค่ะฮาเนต
สามสิบสี่บาท โอ้ยขึ้นราคาอีกแล้ว
ใช่แต่ว่าก็แล้วแต่นะ
อ่ะโนติก้าค่ะ
แล้วแต่กระสอบนะคะลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นเน้นที่น้ำหนัก
โนติก้าค่ะลูกค้าจ๋า
สี่สิบห้า โลนะคะ
ใช่ค่ะ เรื่องแบรนด์มีค้ามาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ไม่ได้การันตีนะคะว่าแบรนด์จะมีเยอะหรือมีน้อยนะคะ เพราะว่าหมวดของเขาคือกางเกง Boxer นะคะ
ใช่ค่ะอาฮาเนตค่ะลูกค้าจ๋าสี่ตัวค่ะที่ผ่านไปเป็นฮาเนตหมดเลยนะคะลูกค้าคะแนะนำแนะนำใครที่สนใจ
ฮาเน็ตค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลย มีกระสอบนี้กระสอบเดียว
ฟุตค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีกระสอบนี้กระสอบเดียวหมดแล้วหมดเลยนะสำหรับงานกางเกง
ค่ะ
Boxer นะคะฮาเนตอีกแล้วฮาเนตอีกแล
แชม้เปี้ยนค่ะแชมเปี้ยนค่ะลูกค้าลูกค้าจ๋าแชมเปี้ยนมีมาฮาเน็ตมีมาโปโลค่ะลูกค้าจ๋าโปโลมีมาอยู่ในนี้เลยนะคะ
ว ฮาเนตค่ะ
คือแบรนด์ของเขาอุ้ยหยิบมานี่คือแบรนด์หลายตัวเลยนะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเอาไป up ทำราคาได้ไปขายตัวละห้าเก้าได้ตัวละแปดเก้าได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือไปจับเซ็ตจับคู่กันก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าได้หลากหลายเลยทั้งเป็นผ้ายืดทั้งเป็นผ้าคอตตอนนะคะ
ค่ะ
เน้นเป็นทรง Boxer ค่ะลูกค้าจ๋าบีฟอาจจะเจอบ้างนะคะแต่ว่าเล็กๆน้อยๆฮาเนตค่ะลูกค้าจ๋าฮาเนตป๊าดแบรนด์ค่ะ
ฟุตค่ะ ปาดแบน
สแตมฟอร์ดค่ะลูกค้าจ๋าสแตมฟอร์ดค่ะเราก็มานะคะป๊าดหลากหลาย
ปา ด แอล แอลบีนค่ะ
อ่า ลูกค้าค่ะดูค่ะลายน่ารักน่ารักก็มา
ค่ะ
ลายแบบตะลงตารางนะสีเรียบๆนะคะมีมาหมดค่ะโอนาวีจ้า
มีมาค่ะ ปา ดแบนแบนไม่พักเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ สี่สิบห้ากิโลนะคะ ราคา หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
เจ็ดพันบาท
ลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้น
ฟุตค่ะ
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
แก๊ปค่ะ
จะ F หน้าไลน์ก็ได้ หรือจะโทรหาพนักงานโดยตรงก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยนะคะ
แก๊ปค่ะลูกค้าค่ะ
อเมริกันอีเกิลค่ะ
ลูกไม่รู้ลูกค้าจะเชื่อไหมว่าตั้งแต่หยิบมานะมีแบรนด์อยู่ตัวสองตัวเท่านั้นเองไอ้ไม่มีแบรนด์ไม่มีแบรนด์อยู่ตัวสองตัวอย่างตัวนี้ไม่รู้มีแบรนด์ไหมแต่ว่าป้ายเขาจะจางๆนะคะนอกนั้นมีแบรนด์หมดเลยก็เป็นแบรนด์ทั่วไปที่เรารู้จักนะคะลูกค้าจ๋าจะเป็น
ไม่มี ค่ะ ค่ะ
Hanes เป็นฟุตเป็น Gap เป็นโอนาวีเป็น American Eagle นะคะลูกค้าจ๋าทอมมี่ยังมาเลยนะคะ
ค่ะ แชมเปี้ยนค่ะ โปโลลาฟลอเรนก็มีมา
อ่าก็มา
ปาดแบรนด์หลากหลายเลยนะคะลูกค้าจ๋าสามารถจัดทำราคาได้เลย
ใช่ค่ะ
อยู่ในนี้ต้นทุน สามสิบสี่ บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าเอาไปค้าไปเสริมได้นะคะ ต่อด้วยโอนาวีค่ะ ลูกค้าจ๋าโอนาวีนะคะ
ฟุตอีกตัวค่ะไปแล้วค่ะลูกค้าจ๋าเหมือนตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นแบรนด์ทางบ้านเขานะคะลูกค้าค่ะอ่ะฟุตฟุตอีกตัวค่ะฟุตฟุตค่ะ
ปาด ค่ะ ปาดเรื่องแบรนด์เราไม่ได้การันตีนะคะ ลูกค้าจ๋าแบรนด์แท้ไม่แท้อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นอีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าลูกค้าจากที่สำคัญตัวนี้เป็นเกรด A นะคะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง
ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะขาดเปื้อนดำมีเจอแต่ว่าเป็นงาน Boxer อยากแนะนำให้ลูกค้าเอาไปซักเอาไปอบนิดนึงเนาะเอาไปซักเอาไปอบนิดนึงค่ะใครที่แบบว่าจะขายแบบนี้เลยก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
หรือว่าลูกค้าบางท่านก็ไปพับลูกค้าค่ะเอาไปพับประมาณนี้นะคะแล้วก็ม้วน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 อย่างนี้ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะขายเป็นเซตเลยก็ได้
ได้ค่ะ
ขายทีหนึ่งเซตสิบกระสอบไอเซตสิบตัว
ใช่ค่ะ
เซตยี่สิบตัวนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นเซตสามตัวนะคะอันนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ตลาดนะคะแล้วแต่ว่าลูกค้าจะขายเป็นกลุ่มไหนอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสีพื้นมีมาลายริ้วลายตารางลายกระตรงการ์ตูนมีมาอยู่ในนี้เลยสามารถคัดแยกทำราคาได้เลยอ่ะต่อด้วยบานาน่าอุ้ยจะพูดต่อแล้วก็แบรนด์มาขั้นอ่ะบานาน่านะคะลูกค้าจ๋า
เออ <laughs> อ่ะโอนาวีค่ะ
ปาดคุ้มๆยั่วๆเลยนะคะขายงานอ่ายกทรงอยู่แล้วหรือว่าขายงานชุดชั้นในอยู่แล้วอยากให้เอาไปค้าไปเสริมอยู่เลยนะคะลูกค้าจ๋าเพราะสุดคุ้มมากๆนะคะฮาเลตค่ะ
ใช่ค่ะ มีกระสอบนี้กระสอบเดียวเน้นย้ำอีกรอบลูกค้าจ๋าอยากให้ต้นทุนลดลงไปอีกนะคะอุ้ยนี่เพย์บอยค่ะซื้อกระสอบนี้ในราคาหมื่นเจ็ดพัน
ค่ะ ฮาโลมาค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าซื้อสินค้าให้ครบอีก สามพัน นะคะครบสองหมื่น
ค่ะ
นะคะเรามีส่วนลดให้ด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วยบานาน่าค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ของบานาน่านะคะ
ค่ะ ปา ด ลูกค้าจ๋าบางตัวผู้หญิงใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายล้วนนะบางตัวผู้หญิงก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะฟุตค่ะ
ฮาเน็ตค่ะ ปาร์ตหลากหลายนะลูกค้าจ๋าแบรนด์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะคัดแยกออกมาได้เลยทั้งที่แบบแบรนด์ดังนะคะแบรนด์ที่เรารู้จักแบรนด์ทั่วไปหรืออาจจะเป็นแบรนด์บ้านเขาแต่ว่าไม่มีแบรนด์ก็มีนะลูกค้าจ๋าเพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่แบรนด์ล้วนนะคะมีติดมาด้วยอันนี้เป็นของ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
Polo Ralph Lauren ค่ะ
ปา
โปโล Ralph Lauren เราก็มา
ค่ะ ฮาเน็ตค่ะ
บางที
ลูกค้าจ๋าฮาเน็ตจ้ะ
บางทีผู้หญิงก็ใส่ได้เนาะ
ได้
ใส่เป็นกางเกงขาสั้นนะ
ได้ บางทีแบบใส่เป็นกางเกงนอน
อ่ะได้
บางผู้หญิงบางคนเขาแบบว่าอ่าบางผู้หญิงบางคนเขาไม่ได้ใส่แบบชุดนอนเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ใส่เป็นกางเกงตัวนี้กับเสื้อกล้ามก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะ อันนี้ฮอลฮอลเลเตอร์ฮอลลิเตอร์นะคะโอ้ย
ลิ้นลิ้นพันค่ะ
ลิ้นพันกัน ลิ้นพันกันแล้วล่าสุดนะคะ ลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะจริงๆ ขออนุญาตไม่ได้ให้ดูป้ายทุกตัวลูกค้าจ๋าเพราะจำนวนตัวค่อนข้างเยอะ
ค่ะพุทธค่ะ คาเวนคายค่ะ
พุทธนะคะป้า
คาเวนคายค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์มีคะมาเลยนะ
ฮาเน็ตค่ะ
ลูกค้าที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถนับแบรนด์ตามได้เลย
ใช่ค่ะ
ว่า ตัวไหนมีแบรนด์ ตัวไหนไม่มีแบรนด์นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะแจ้งเนาะอย่างตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ไม่เห็นแบรนด์แต่ว่าเราบอกว่าไม่เห็นแบรนด์ลูกค้าต้องไปดูละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะบางทีอาจจะอ่ยู่ตรงชายขาบ้างอยู่ตรงข้างๆบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ ใช ค่ะ แก๊ปค่ะ
อันนี้แก๊ปค่ะลูกค้าจ๋า
ปาดแก๊ป
แก๊ปเหมือนกันเลย
เรื่องไซส์มีคะมานะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเขาเป็นเอวยางยืดนะคะ ลูกค้าขาสามารถใส่ได้ตั้งแต่ S M L X L เลยนะคะ
ฮาเนตค่ะลูกค้าจ๋าฮาเนตนะคะเน้นย้ำอีกรอบนะคะ
ค่ะ
กระสอบนี้ในราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทลูกค้าค่ะมีกระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้นสำหรับใครที่รับได้ตามรีวิวครบทุกตัว
ค่ะ
หยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีแน่นอน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัท
โอนาวีค่ะ
ฟุตค่ะลูกค้าจ๋าฟุตเราก็มานะคะ
ปาดอุ๊ยลายลายตารางงานแบบว่าเอ่อลายใกล้ๆเคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
แต่ว่าแบรนด์ของเขาต่างกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจะอัพทำราคาได้ ถ้าเป็นแบบว่าแบรนด์แบรนด์ฟุตมาเยอะๆจับจับเป็นเซ็ตฟุตไปเลย
ฮาเนตค่ะ ใช่ได้เลย
ถ้าแบรนด์แบบว่าเอ่อฮาเน็ตมาเยอะก็จับเป็นเซ็ตฮาเน็ตได้เลย
ใช่ค่ะ
หรือลายตารางมานะคะ ลูกค้าจะจับเป็นเซ็ตลายตารางก็ได้นะจากต้นทุน
ฟุตค่ะ
สามสิบสี่ บาท ลูกค้าจ๋าถ้าจับเป็นเซ็ตนี่ สองร้อย สามร้อย ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเอาบอดี้โกฟค่ะยกมือแพ้เวค่ะลูกค้าจ๋าเราก็มาเหมือนกันนะคะงานบอดี้โกฟก็มาเหมือนกันฟุตค่ะลูกค้าจ๋าฟุตกับฮาเน็ตมาค่อนข้างเยอะนะลูกค้าจ๋าว่าทำไมแบรนด์เยอะจังอะ
ค่ะ อ่ะฮาเน็ตค่ะปาด
รู้สึกว่า หยิบมานี่มีไม่กี่ตัวเองนะที่เป็นแบที่ไม่แบรนด์อะนอกนั้นเป็นแบรนด์หมดเลยลูกค้าจ๋า
บางตัวบางตัวมีแบรนด์นะคะแต่ว่ากลัวออกเสียงไม่ถูกนะคะ
ใช่ค่ะ ฮาเนตค่ะ
ก็เลยไม่ได้บอกไปนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหลากหลายมากหลากหลายมากใครที่สนใจนะใครที่ชอบกระสอบนี้นะลูกค้าจาก
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยขออนุญาตโกยนิดนึงค่ะอุ๊ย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 
ปาดอันนี้ฮาเน็ตอีกแล้วค่ะ
อันนี้คือลายอะไรทำไมเลิศจัง
วิลายลายลายสวยจังเลย
ลายสวยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นลายรถไฟนะคะ
ค่ะ
สวยเลยลูกค้าค่ะแนะนำนะคะเป็นเกรด A ด้วยนะคะตัวนี้นะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นนะคะอาฮาเนตค่ะ
เจ็ดพัน โอนาวีค่ะปาดอันนี้ลูกแตงกวา
อาดูแตงกวาเราก็มาป้าแบรนด์เยอะมากนะคะลูกค้าจ๋า
มาค่ะ แบรนด์ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขาหรือเป็นแบรนด์ของ Boxer โดยโดยเฉพาะก็มีนะคะ ลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยากให้ลูกค้าที่รับไปเนาะ ซี เอฟ ไปนะคะ ดูแบรนด์อีกทีนะ แยกทำราคากันได้นะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ลูกค้าจ๋าเรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆว่า Star Wars ค่ะ
ฟุตค่ะปาด
Star Wars ค่ะลูกค้าจ๋าเรารีวิวให้ลูกค้าดูกันประมาณคร่าวๆนะคะเดี๋ยวในส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้คนที่รับกระสอบนี้ไปลุ้นดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นกางเกง Boxer ผู้ชายนะคะ เป็นงาน USA และ CI ค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลราคา หมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะจำนวนตัวอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ตัว ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะ ประมาณ สามสิบสี่ บาท เป็นสินค้าเกรด A ของทางบริษัท BUC ค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีกสองช่องทาง คือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ